เอาแล้วนะวันนี้ชมรม เด็กแว้นจะไปแว้นกันนะครับทุกคน แม่งนับถอยหลังสิบนาทีอ่ะกว่าจะได้สตาร์ท การแข่งขันนี้มันจะมีทุกต้นชั่วโมงนะตั้งแต่เที่ยงถึงห้าทุ่มมั้ง เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง ว่าเราจะเอารถกากาของเราไปชนะได้เปล่าวะ ดูแม่งแต่ละคนไม่มีม้าด้วยม้าทอง มีหุ่นยนต์เนี่ย เออ แล้วมันไม่เห็นมี speed บอกแต่ละคันอ่ะมันความเร็วเท่ากันหรือเปล่าไม่รู้วะ ผมว่าต้องมีคนแบบว่า ลืมเวลาสตาร์ทรถแน่เลยเพราะมัน cooldown นานตอนแรก นับถอยหลังสิบนาทีอ่ะต้องมีคนลืมเวลาสตาร์ทแน่ๆ เอาเว้ยใกล้เวลาแล้วไหนดูดิ สิบเจ็ดรอบไปเหรอ ขอลองดิว่าจะ work ไหมไป ไปแล้ว เฮ้ยรถ speed เท่ากันใช่ไหมนั่นอะไรวะนั่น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 อะไร เอาติดอะไรติดเสา เฮ้ย รถวิ่งเป็นเต่าเลย speed เท่ากันใช่ไหมรถอะ มันจะต้องเหยียบ checkpoint แล้วก็เลี้ยว อืมแล้วมันจะวัดกันที่อะไรอะมองไม่เห็นเว้ย ชิบหายแล้ว รถวิ่งขึ้นบันไดโอ้โหโอ้โหวัดกันที่บันไดนี่เอง ไปเฮ้ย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  สิบเจ็ดรอบไปเหรออ๋อไม่ใช่ checkpoint สิบเจ็ดจุด ไปทันบอกว่าไม่ไม่ทันเราออกตัวเมื่อกี้เราวิ่งติดเสาอะ เชี่ยไม่น่าเลยกรูวิ่งติดเสาเฉย ทำไมรถข้างหลังมันดูเหมือนวิ่งแซงเราได้วะ มองไม่เห็น หัวร้อนรถวิ่งโคตรช้าเลย ชึบเอ้ยทางไหนวะงงทาง เอ้ากูติดอะไรอะโอ้โหไอเวน <laughs> ติดโพลิง โอ้เยี่ยม เอ้ยติดวงติดหมาต้องดูดีๆนะเนี่ย ทำไมเหมือนมันวิ่งเร็วกว่าเราวะเฮ้ยต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้ไม่ได้ไม่ได้เลย ปุ๊บฟิวเอ้า ทำไมตกอ่ะ อ่ะชิบหายละกูไปไงเนี่ย เอ่อไปไงวะ ลงแล้วก็ ใช้เครื่องมือไม่ได้ด้วยหรือว่า ได้ปะเฮ้ยได้ได้ได้ ไอ้เชี่ยตกสะพาน โหดับขึ้นเลย ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ เอ้าอะไรเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันกระโดดข้ามสะพานได้ไงอ่ะโอ้โห ทางแม่งโคตรเชี่ยชึบพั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 บ ทันมะเนี่ยตามทันมะเนี่ยไป วิ่ง โอ้ยติดเชี่ยอะไรนักหนาโอ้โห โอ้ยเส้นทางอุปสรรคเยอะเหลือเกิน โอ้อันดับสองร้อยแล้ว ไอ้เชี่ย ลืมไปเนี่ยงงเลยตรงเนี้ยหรือว่าเราต้องกระโดดด้วยวะ อ๋อต้องกระโดดด้วย มีมีสีแดงๆด้วย ดูแวะเก็บของได้ไหมเวลาว่างเยอะยังไงก็ได้ที่โหลแล้ว เอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ โอลิเชียต ต้องขึ้นไป checkpoint ปะ อืม กูขึ้น checkpoint พยายามความพยายามสูงส่ง เอาไปไหนต่ออ่ะ เอาเชี่ยหลงทาง ทางไหนวะเอาทางนั้นหรือเปล่า เชี่ย งงทาง เชี่ยอะไรวะเนี่ย อันดับร้อยเก้าสิบสอง รถมันวิ่งแปลกๆอ่ะ เอา นี่มัน checkpoint ที่สองหรือเปล่า เอาพี่ต้องไปทางไหนวะเนี่ย มั่วแล้วกู เอาเอางง ทางนี้หรือเปล่า เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทางนี้เหรอมั้ง มั่วแล้ว เออ เออนี่ไง checkpoint ที่สิบสามไม่ใช่หลงทาง แข่งรถไม่มีหลงทางด้วย อ๋ออ๋ออ๋อนอน ตึ๊ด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  เพลงมันเงียบมากเลยแบบเพลงไม่ไม่เร้าใจในการแข่งรถเลย เออต้องกระโดดด้วยไปตรงเมื่อกี้ อันนี้เป็นครั้งแรกมันก็อาจจะเฮ้ยมีของเฮ้ยตรงนี้มีของให้เก็บ <laughs> ชิบหายแล้วตรงไหนวะเราไม่เคยมา นี่ตรงนี้เราต้องกระโดดย้ำๆนี่ มาวะมาวะ เฮ้ยดับขึ้นร้อยสี่สี่แล้ว ในการแข่งครั้งแรกก็ต้องมีแบบว่างงสนามบ้างเล็กน้อย เออมันใครจะจะไปพิวตลอดได้ยังไง ถึงแล้ว เฮ้ แม่งเลย ได้อันดับที่ ร้อยสี่สิบสี่
셋, 별.
แล้วจบลงแค่นี้เลยใช่ไหม วันนี้ก็มาแว้นแค่นี้แหละนะ ไม่รู้ว่าจะพากได้ยินเสียงหรือเปล่า ไหนดูดิ event อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะอันนี้ แล้วก็ Road of Strike ต้องได้ อ๋อถ้าเกิดแค่ถึงเส้นชัยเราได้สี่ร้อยถ้าเกิดได้ top ห้าสิบได้สี่ร้อยห้าสิบโหถ้าที่หนึ่งได้ร้อยพันสองเลย เนี่ยเวลาแข่งตั้งแต่เที่ยงถึงห้าทุ่มแล้วก็สิบนาทีแรก first สิบนาทีแรกของต้นชั่วโมงอ่ะ มันจะเริ่ม เริ่มนับถอยหลัง ไปได้ปะ ไม่ได้แล้ว โอเคนะครับทุกคน มีอะไรให้แลกบ้าง แลกลูกแก้วอย่างเดียวไม่รู้จะแลกอะไรอ่ะอืม โอเคครับไว้เจอกัน See you again next time.